Yes! มามายกสองมือมาแล้วปรบมือพร้อมพร้อมกันเตรียมตัวไป one two one two one two.
Yeah, right up. Right here, Mr. Chi Chi. What?
คืออะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเรื่องสุดท้ายได้ขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้ว ฝันอยู่อาจหรือฉันอาจจะ แต่จะถามเธอ มา อยากได้กี่ครั้งนะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม มาถึงที่นี่เสียงมีเท่านี้เองเหรอจ๊ะ ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้น ฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะ เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่อยู่ในฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อาจหรือฉันอาจจะ ขอเสียงดังๆหน่อยจะได้เต้นแรงๆให้ดูบ้าง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม วันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะฮะ แล้วก็ขอบคุณ Royal Life Pacific ด้วยขอเสียงเขาดังๆสักทีหนึงหน่อยป่ะ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งแล้วกอดคนคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะ ถูกใจข เสียงหน่อยมา
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฮั่นอิสริยาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นยังไงคะ ทั้งร้องทั้งเต้นแน่นเลย
ว้า
ว้ายให้หายใจหายคอสักนิดนึงดีกว่า
ครับผม
วันนี้ FC นะคะแฟนคลับของคุณฮั่นนะคะ มาให้กำลังใจกันเพียบป้ายไฟแน่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่ร้องเพลง แล้วก็เต้นท่าแซ่บๆให้ดูอย่างเดียว เพราะว่าวันนี้คุณฮั่นเนี่ยมีของมาแจกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะแจกของมางาน Royal Life Pacific ทั้งทีให้คุณฮั่นเนี่ยพูดถึงวิธีการดูแลตัวเองนิดนึงดีกว่าว่าทำยังไงหน้าหรือว่าหุ่นถึงได้เป๊ะอะไรขนาดนี้
ก็ เน้นพักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะออกกำลังเป็นคนชอบออกกำลังกายครับ
เน้นพักผ่อนให้เพียงพอ ค่ะ
แล้วก็
ออกกำลังกายแบบท่าเต้นเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ก็จริงๆเข้ายิมเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับสัดส่วนใหญ่แต่ว่าก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
มีการบำรุงช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บำรุงช่วยด้วยมีทรีทเมนต์บ้างอะไรบ้างแล้วเน้นหน้าหรือว่าร่างกายมากกว่ากัน
ใช่ครับผม
ให้ความสำคัญส่วนไหนมากกว่ากัน
แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วง
ครับ
บางช่วงอาจจะต้องแบบออกจอเยอะนิดนึงนะคะก็เน้นไปทางด้านการบำรุงผิวหน้า
ถูกต้องครับผม
บางช่วงเน้นซิกแพคแล้วคะ
ไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีฮะ
ไม่มีนะ พูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองไปแล้วเนี่ยให้คุณท่านพูดถึงเทคนิคสั้นๆง่ายๆสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเหมือนคนสมัยใหม่ทั่วไปช่วงนี้
ครับผมก็คงถ้าแนะนำนะฮะก็คง อย่างผมคงแนะนำเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือ
ค่ะ
ถ้าให้แนะนำตอนนี้เลยนะฮะนี่ครับมาถาม Royal Life Pacific นะครับผมเชื่อว่าเขาจะแนะนำสิ่งดีๆให้คุณแน่นอนครับผม
นี่ เลิศที่สุดเพราะว่าที่นี่ครบวงจรจริงๆสำหรับ Royal Life Pacific นะคะวันนี้เนี่ยมีเทคนิคดีๆมาฝากกันแล้ว แล้วก็เป็นเทคนิคที่ไม่ยากเกินไปทุกท่านทำได้ยังไงก็จำไปใช้กันได้นะคะ นอกจากเทคนิคดีๆแล้ว วันนี้อย่างที่บอกว่ามีของรางวัลมาแจกด้วยเป็นอะไรคะ
มีหมวกมาแจกครับผม
มีหมวกมาแจกไหนเอ่ย นี่ เป็นหมวกแบบ มีสกรีนคุณฮั่นด้วยเป็น Limited Edition ด้วย ลดเลยกี่ใบกี่ใบ
จริงๆเอามา 10 ใบจริงๆเอามา10ใบนะครับ
ค่ะ10 ใบเลย
แต่ว่าเดี๋ยวแจกแค่9ใบเพราะว่าผมจะเก็บไว้ใบนึง
ดี <laughs> มีกั๊กไว้ให้ตัวเองด้วย10 รางวัลนี้ขออนุญาตละกันนะคะแจกให้สำหรับลูกค้าท่านใด ที่มีบัตร Wisdom Beyond Platinum ค่ะมาเลย10 รางวัลค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับคุณฮั่นด้วยมาเลยนะคะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ10 ท่านแรกเท่านั้นมีไหมคะมีไหมคะ หมวกค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะ ด้านไหนมีวิ่งมาเลยนะคะ บัตร Wisdom Beyond Platinum ค่ะ ทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกัน ด้านไหนมีชูไว้เลยนะคะ มีไหมเอ่ย มีไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีค่ะ ขอเป็นบัตรเครดิตที่มีเลข 8 อยู่ด้วยค่ะ ตรงส่วนไหนก็ได้มาเลยมาเลยขอเป็นบัตรเครดิตนะคะ ธนาคารอะไรก็ได้ไม่จำกัดเอามาแล้วหนึ่งท่านค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ อันนี้ Wisdom Beyond Platinum นะคะมาเลยค่ะหนึ่งท่านมาแล้วท่านที่สองเรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมทีเดียวบนเวทีนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดูนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยสกรีนก่อนนะคะ โอเค มาเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะคะทั้งหมด10ท่านเท่านั้นนะคะ โอเค อ่ะ3 4 5 6แล้ว อีก4ท่านค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ 7 8 9 ค่ะ อีกหนึ่งท่านสุดท้ายให้ทีมงานช่วยดูค่ะ โอเค10ท่านครบแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ แต่ว่าของรางวัลเรามีจำนวนจำกัดจริงๆเดี๋ยวให้คุณท่านอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ตอนนี้ครบ10ท่านแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอ้โห กิจกรรมดีๆจากทาง Royal Life Pacific นะคะ ให้ทุกท่านได้พบกับมินิคอนเสิร์ตจากคุณฮั่นและก็กิจกรรมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพร้อมๆกับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะซื้อคอร์สลด 70% ด้วย และท่านใดนะคะที่สนใจค่ะวันนี้สอบถามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญของเราได้ นอกจากส่วนลดโปรโมชั่นนะคะ 70% แล้วยังได้สิทธิ์ลุ้น iPhone SE 64 GB ด้วย